คุณชาลี นพวงค์ณอยุธยาค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วยบรรยายตรงสถานที่แห่งนี้หน่อยนะคะ
ครับที่นี่หมู่หกบ้านเขาใครนะครับ แล้วก็เป็นที่ตั้งของสถาบันพัฒนาจิตอาสาและการเป็นผู้นำในภาวะวิกฤต รวมไปถึงเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางพระดำริกรมนจังหวัดสตูลนะครับ เป็นป่าผืนสุดท้ายของเมืองไทยก็ว่าได้นะครับ ที่ยังมีนกเงือก มีชะนี สมเด็จพระเทพพระองค์ทรงตระหนักเรื่องนี้แล้วก็ ห่วงใยแล้วก็อยากให้รักษาธรรมชาติไว้ บนนี้ยอดเขาวันนี้ครับสูงหนึ่งร้อยสี่สิบหกเมตรจากพื้นดินนะครับ แล้วก็จะมีหมอกเกือบทุกวัน นะถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสวยงามในเรื่องของหมอก แล้วก็มองไปเนี่ยภูเขาล้อมรอบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ใครอยากมาเที่ยวก็ยินดีต้อนรับครับ ลองชมวิวรอบๆดูครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยมากจริงๆค่ะนะคะที่นี่
นี่แหละค่ะ
หมอกจะไหลมา
สาม
อากาศดี
เรื่อยๆ
ร้อยหกสิบองศานะคะ
มากอากาศดีมากเลยพี่
ดิฉันจะเดินบน
มีหน้าพี่หน้าตาสดชื่นแบบเปี้ยขึ้นเลยเหมือนไม่ใช่ไม่ใช่คนอายุขนาด
ก้อนหินก้อน กลางๆอยู่ตรงนี้นะคะ เนื้อที่ของท่าน หกร้อย ไร่นะคะก็จะปลูกปาล์มซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ถ้าไม่ไปทำไอ เอฟมา เขาคุณนกเขานะที่ไม่โทรม
นี่ค่ะ
แล้ว
แล้วก็จะมี
มาทำพอทำแล้วมันโทรม
อันนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ จุดที่ฉันยืนนะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ใช้รถคันนี้ ปีนเขาขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งให้คนได้มานั่งถ่ายภาพกันนะคะ เป็นจุดชมวิวนะคะ
ตรงนั้นแล้วเรามอง
นี่คุณนกค่ะ คุณนายของคุณชาลีนะคะ
นั่นนั่นบ้านที่เรา
<laughs> อ่าหมุนต่อนะคะ
นั่นบ้าน
สามร้อยหกสิบ องศา
พี่เลยใช่ไหม
จะมียังมีหมอกอยู่ค่ะ หมอกก็ไหลมาเรื่อยๆนะคะอากาศข้างบนนี่เย็นสบายมาก
เนี่ยหมอกมาเรื่อยๆนะ
และโอโซนล้วนๆเลยนะคะ
มันสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย
ก็จะมีดอกไม้ต้นไม้ป่านะคะ ตรงนี้สีแดงๆ ตรงด้านนี้จะมีน้ำตกนะคะ เมื่อวานนี้เราได้ไปสัมผัสแล้ว น้ำตกธรรมชาติไหลเย็นชื่นใจนะคะ
มาพี่ไก่อย่าเพิ่งไป แต่ว่า
เป็นสถานที่ที่
ก็อยากได้รูปพี่ไก่อยู่
เป็นปอดของประเทศไทยก็ว่าได้นะคะ
ที่เนี่ยมีน้ำตกสามแห่ง
ทำยังไงอะ
ค่ะ
มีน้ำตกใส่ใจแล้วมีน้ำตกอะไรคะ
ดาวกระจายแล้วก็ธาราสวรรค์
นี่ค่ะ
นี่เดี๋ยวเราลงไปตรงนี้ข้างหลังพี่มีโรงปั่นไฟ
โอเคนะคะมาถึงรอบสามร้อยหกสิบองศา ขอบคุณค่ะ ดิฉันรภิวัน
ที่มีผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำ
มณีกรการรายงานค่ะ ที่จังหวัดสตูล